ก็ได้อยู่นะมัน
อุ้ยมันแรงมากโอ้โห
พวกเราโคตรแรงเลยอะคือเราอุ้ยแต่มันก็ตีแรงนะ
พี่ไอ้หนึ่งศพ
โอ้ยตบ อุ้ย
โอเคมา
เอ้า
นั่นไงผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
หมูลึกช้างเนี่ยควิดอย่างก็โอ้โหมันตกมันปะเนี่ย
อุ้ย
ลุยลุย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหอันเนี้ยทรมานจริงละ <laughs> อันเนี้ยของจริงละ
ลุยอ่ะ
พี่ว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยว่ะ
ไหนลองทีไหนลองทีไหนลองที บอกว่าไม่เท่าไหร่ไม่ปลอดภัย
โอ้ยช็อต feel มากเลยอะ สำหรับใครที่อยากเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ YADA Game Center บริษัทรับเติมเกมราคาถูกมีเกมให้เลือกเติมอย่างมากมายและล่าสุดกับเกม Wuthering Waves ก็มีให้เติมแล้วเช่นกันใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมนะครับเติมเกมราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องที่ YADA Game Center สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะจัดตี้ปะทะมอนสีแดงจอมโหด Sabyrkin Lv.50 กลับมากันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์จัดตี้ปะทะมอนสีแดงจอมโหดนะรอบนี้เป็น Sabyrkin Lv.50 หรือว่าบอสหมูป่านั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเราอยู่กับน้องๆในถั่วแปบ Family ทั้งสองคนเลยสวัสดีทางด้านของมอส OverMos Channel
สวัสดีครับ
รอบนี้มอสเล่นเป็นตัวอะไรเอ่ย
เป็นต้านจริงครับผม
นี่นะฮะ แล้วคนต่อไปครับสวัสดีท่านของแจ็ค QuestionBirD
สวัสดีครับผม
แจ็คเล่นเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
การหัวครับผม
และทางพี่นะฮะเล่นเป็นทางด้านของ Chixia นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่ากติกาของคอนเทนต์นี้ก็คือเราจะใช้ตัวละครที่เลเวลไม่เกินกับมอนที่เราไปเจอก็คือมอนรอบนี้เป็นเลเวล50เพราะฉะนั้นตัวละครที่เราจะปั้นเนี่ยก็คือไม่เกิน50นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะ นี่โอเคเลยนะฮะมอสแบบเลเวล40พี่ก็เลเวล40แจ็ค50นะฮะเพราะฉะนั้นแจ็คต้องแบกพวกเราแล้วล่ะ
เอาล่ะได้ตัวแบกแล้ว
ได้เลยพี่ไม่ยากอะไรหรอกมาเลยหมูเอง
นี่ไงแล้วต้องบอกเลยว่าบอสหมูป่าเนี่ยมันมีทั้งหมด3ตัวก็พวกเรา3คนก็คนละตัวกันไปเลยใช่ไหม
<laughs>
ได้เลยพี่ไม่ยาก
เราแบ่งกันแล้วใช่ไหมว่าเราจะคนละตัวเดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะ
ใช่
ทุกคนจำเหตุการณ์ตอนนี้ไว้นะว่าคนละตัวแต่ตัดภาพ
เดี๋ยวพอจริงๆก็ลากใส่กัน
อุ๊ย
อุ๊ย
อย่าไปบอกใครว่าจะ
ไม่รู้
สี่ไม่ได้พี่
อ่ะเพราะฉะนั้นให้คนเลเวลเยอะนำไปเลยแล้วกันนะอ่ะ
เอาเปิดก่อนแล้วเปลี่ยนนะผมเปิดก่อน
อ่ะตัวหน้าเลยตัวข้างหน้าเลยนี่
ไปจองกันไหนจองตัวไหน
เปิดเลยผมว่าเปิดก่อนแล้วเปรียบ
มาแล้ว มาแล้ว อ่ะพี่ตัวนี้ก็กัน
หายแล้ว
โอ้ย
มาตัวนี้แล้วกัน
อ้าวทำไมพี่ยิงตัวนู้นนะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมัน
อุ้ยมันแรงมากโอ้โห
พวกเราโคตรแรงเลยอ่ะคือเราอุ้ยแต่มันก็ตีแรงนะ
พี่ไอ้หนึ่งศพ
โอ้ยตบโอ้โห
เรียบร้อยตัวผมตายแล้ว
อ้าว
ไอ้สองศพ
อ้าว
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 อ้าว ก็คือ
ผมตีอยู่นะพี่
แต่ว่า ใดๆก็คือเร็วมาก
เร็วมากตีวิกิดีไปตาย
<laughs> เร็วมากๆเลยฮะโอ้โหไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ช่อง TONGKUNG นะทุกคนเหมือนทุกทีนะฮะรอบหน้าเดี๋ยวเราไปดูรอบหน้ากันเลยดีกว่าครับ
จริงพี่
let's go มาครับและรอบนี้นะฮะอย่างที่บอกไว้เนาะก็คือรอบนี้เราจะไม่ใส่ของเลยนะครับอาวุธก็เป็นระดับ1ดาวแล้วก็ Echo คือถอนหมดเลยนะ มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อกี้คือแบบทุกอย่างมันไวมากๆเลยอะแล้วก็เหมือนจะมีคนคิดด้วยนะก็ไม่รู้ใคร
ไม่มีนะพี่เมื่อกี้บั๊กนะ
ไม่มีหรอ
เมื่อกี้บั๊กนะพี่ใช่
หรอ เฮ้ยแต่รอบนี้อาจจะไม่บั๊กก็ได้เพราะเราน่าจะได้เห็นเต็มตาแล้วนะฮะ
อุ้ย
เออหรือมันก็แป๊บเดียวจบคือเราสามคนไปเลย
อุ้ย
ไม่อะไรเราสามคนไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะพี่จะอยู่
เออเดี๋ยวเราจะรอดู
<laughs> โอเคฮะให้โอเวอร์มอสเข้าไปบ้างดีกว่าคนนี้รอบนี้ไปเลยน้องนำเลย นั่นแหละ
มา
จองตัวไหน
ผมไปแล้วหมูผม
ไม่เคยเป็นถามอย่างเงี้ยไม่เคยได้สัก
ไอ้ตัวไหนตัวไหนเลือกเรา
อุ้ย
โอเคไหม
เอ้า
นั่นไงผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เมื่อกี้พี่สาธิตให้ดูนะว่าแบบถ้าตายมันจะเป็นอย่างนั้นนะเราไม่ควรตายนะแต่ตอนนี้หมูมันไล่โอ้โหหมูไปกดใครมาเนี่ยฮะอุ้ยแรงโอ้โหเอาละโอ้โหหมูลึกช้างเนี่ยควิดอย่างก็โอ้โหมันตกมันปะเนี่ย
ใช่พี่เราเป็นคนตาย
โอ้ย
ลุยลุยลุย
อุ้ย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 ระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียว
เติมเร็ว รู้จักวิชาซอมบี้หรือเปล่าเจ้าหมู
โอ้ยหลบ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบอุ้ยเสียวอุ้ยมันจะควิดอ่ะ
อุ้ย เกินไป อุ้ยหลบ
มันจะควิดอ่ะอุ้ย
อ้าวเนี่ย
ทุกคนสู้กันquestion bird เป็นผงนะเมื่อกี้
ไปแล้ว3 ตัว
อุ้ยมันแรงมากเลยมันไปตกมันที่ไหนมาเนี่ยโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว
โอ้ย
ซอมบี้กลับมาเกิดแล้วพี่
ตัวพี่
โอเคตายแล้วแล้วใครอยู่น่ะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่
เหลือพี่โต้ง
ยื้อไว้ยื้อไว้
โหแล้ว
พี่ตัวที่4แล้ว
damage เลข8อ่ะพี่อ่ะ
ผมเป็นซอมบี้พี่ตายเกิดรัวๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปล่อยพี่อยู่คนเดียวล่ะ
เอ้ยมาเติมแล้วมาเติมแล้ว
เดี๋ยว อ๋อ
เติมของต่อเติมต่อเติมต่อ
หมูมันควิดไม่ยั้งเลยอ่ะหมูโอ้ยโอ้ยพี่
พี่ผมตีข้างหลังมันตีผมด้วยพี่
โอ้โหอันเนี้ยทรมานจริงละ <laughs> อันเนี้ยของจริงละ <laughs> อย่าตายหมดนะถ้าตายหมดมันเริ่มใหม่นี่คือสวยนะบอกก่อน
เฮ้ยอ่ะ พี่พร้อมจะเริ่มใหม่หรือยังพี่
ไม่ อ๋ออ้าว
นี่มันขู่ผมตัวที่5
เอาไปหมด
เรียบร้อย
โห damage พี่แบบเบาอยู่มากโหดูมันควิดดิ
ตัว ผมว่าผมต้องหนึ่งโหลพี่รอบนี้ดูผมต้องหนึ่งโหลละ
ดูมันควิดดิ โอ้ยอุ้ย
ผมว่าผมต้องหนึ่งโหลจริงๆรอบเนี้ย
อุ้ยทุกคนเอาเป็นตัวอ๋อ เอาอีกแล้วเอา
ว่าตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
มัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเอ้าเดี๋ยวถ้าเรายืนตรงนี้มันจะควิดเราได้ปะเฮ้ยน้องๆพี่ว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยว่ะ
ไหนลองดิไหนลองดิไหนลองดิ บอกว่าไม่เท่าไหร่ไม่ปลอดภัย
โอ้ย shot feel มากเลยอะอุ้ยแรงมาก
เอาตัวนี้กันตายมันลุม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 
อ้า
อ้าวเอาแล้วแจ็คเราสองคนต้องยื้อไว้นะเฮ้ยนี่ยังไม่ตายสักตัวเลยเหรอหมูอะเกินไปปะ
ไหว ไหวพี่เราลุมพี่เราลุมก่อนเราลุมก่อนเราลุม
ต้องลุมตัวใกล้ตาย
เอาตัวนี้กันตายพี่
เออไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ใช่เอาแค่ตายก่อนเรามีโอกาสชนะขึ้น
เฮ้ยเหนื่อยอะ
โอ้ย ตัวที่7ผมตัวที่7 อยู่
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวนั้นนะตัวนั้นจะตายแล้วว่ะตัวเนี้ย
จะตายแล้วตัวนี้
เออตายแล้วตายแล้ว
เออเอาละเอาละเอาละอย่างนี้
เหลือสองแล้ว อ่ะละอ่ะละละ
ตัวนี้ เกือบไป
เอ้า เอ้า
เฮ้ยเอา
อย่าตายนะคือถ้าแบบพี่กับมอสใครสักคนตายตอนเนี้ยคือแบบจบเลยนะเล่นมาตั้งนาน
ใช่ใช่ใช่
มันจะเหลือแค่ตัวที่รู้สึกใช่ปะ
มีตัวหนึ่งใกล้ตายแล้วหมูตัวนี้
ลงมาต่อผมกลับมาแล้วบ้างผมเกือบ
เราจะสู้ตรงไหนที่มันปลอดภัยได้บ้างเนี่ย
ไม่มีพี่ที่คำว่าผมไป
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอ้ยมันตายแล้วมา
อย่างนี้สวยดีครับอย่างนี้
ตัวที่ 9 ตัวที่
อ้าวหมู
มา
9
มันหนีแล้วมันหนีแล้วอย่างนี้
มามา
พี่จะมีตัวที่10พี่ผมจะไม่ตายเป็นตัวที่10ผมตัวที่10
มา มามาเป็นหมูย่างซะดีๆมา เอ
โอ้
อจบอุ้ย slow motion ด้วยอย่างเท่เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหรอบนี้คือแบบครั้งที่สองนี้เป็นอะไรที่
ย
<laughs> สู้ชีวิตมากๆแล้วคือแบบ ตายแล้วตายอีกนะเอ้ยก็ถือว่าเป็น
มีใครตายด้วยเหรอพี่
ไม่เหลือ ถือว่าเป็นสีสันละกันเออหรือว่าเป็นสีสันละกันนะฮะครั้งหน้าเราจะเจอมอนแดงตัวไหนอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
ไม่ไหวคัรับ
บ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้